สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มนักเรียนชายที่โรงเรียนคาทอลิกในโรมที่ต่างต้องทนทุกข์ภายใต้ครอบครัวและกรอบศาสนาที่เคร่งครัดพวกเขาจึงหาทางออกด้วยการระบายอารมณ์ด้วยการจับตัวเพื่อนหญิงมากักขังและลงมือย่ำยีพวกเธอก่อนที่ตั้งใจจะฆ่าพวกเธอให้ตายอย่างทรมานย้อนกลับไปหกเดือนก่อนเกิดเหตุในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่โรงเรียนชายล้วนซึ่งเป็นโรงเรียนสอนศาสนาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโรมเหล่าบรรดาครอบครัวของผู้มีอันจะกินก็จะพากันส่งตัวลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเข้าเรียนที่นี่แต่ทว่าในโลกของความเป็นจริงแล้วที่โรงเรียนชายล้วนพวกเขามักจะมีการเบ่งและเกทับกันแถมยังมีการชกต่อยกันเป็นประจำโดยที่ในครั้งนี้นั้นโรเมโรได้ถูกใครบางคนชกต่อยจนแว่นหักครูใหญ่ของโรงเรียนพยายามสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีเพียงแค่ดาเวเนียนคนเดียวที่ยอมบอกว่าใครเป็นคนทำเขาดาเวเนียนได้บอกครูใหญ่ว่าเขาเห็นโรเมโรถูกรุ่นพี่รุมอัดที่สนามหลังจากนั้นครูใหญ่จึงได้เรียกตัวกาวีโดหนึ่งในแก๊งรุ่นพี่ที่ทำร้ายโรเมโรให้มาพบตัวครั้งนี้ครูใหญ่ได้เรียกตัวพ่อของกาวีโดมาด้วยครูใหญ่ได้อบรมว่าการใช้กำลังในโรงเรียนเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องพ่อของกาวีโดจึงได้ชิงพูดตัดบทไปว่าตอนนี้ทางโรงเรียนยังขาดเงินบริจาคอีกเท่าไหร่ครูใหญ่จึงเงียบและปล่อยตัวพวกเขาออกมาจากห้องอย่างง่ายดายหลังจากนั้นพ่อก็ตบหน้ากาวีโดที่ทำให้เขาขายหน้าแกทำให้ฉันดูเป็นไอ้งั่งต่อหน้าครูใหญ่บทสรุปของความรุนแรงในครั้งนี้ก็คือโรเมโรได้แว่นตาอันใหม่ก็เป็นอันจบเรื่องหลังจากนั้นแก๊งรุ่นพี่ที่พ้นความผิดก็มาฉลองกันที่ผับแองเจโลได้โม้กับเพื่อนๆว่าฉันจะผิดได้ยังไงก็ในเมื่อปู่ของฉันเป็นคนสร้างโรงเรียนนี้มาครูใหญ่เองก็เปรียบเสมือนลูกจ้างอย่าทำตัวห้าวให้มากนักกาวีโดก็เลยพูดเสริมว่าแค่พ่อของฉันเอาเศษเงินฟาดหัวครูใหญ่ก็รีบก้มหัวมาเฉลียครอบครัวฉันแล้วเมื่อแองเจโลกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้ถามน้องชายอย่างซันวาตอเล่ว่าแกใช่ไหมที่เอาเรื่องของฉันไปฟ้องครูใหญ่ซันวาตอเล่ก็เลยบอกพี่ชายว่าไม่ใช่เขาเขาไม่มีทางทรยศพี่ของตัวเองได้แต่เขารู้ว่าใครที่เป็นคนฟ้องในเช้าวันต่อมารุนโมได้เข้ามาสารภาพกับบาทหลวงว่าเขาไม่เชื่อในพระเจ้าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในการโกหกกับเพื่อนฝูงและตัวเองมากๆและสาเหตุที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาจำเป็นต้องเข้าสังคมถ้าเข้าเมืองตาหลิวแล้วไม่หลิวตาตามเขาเองก็จะเป็นคนที่ถูกกระทำทางด้านของอายุธเขาก็เดินทางมาสารภาพบาปเช่นกันรุนโมจึงได้ถามอายุธว่าเขามีแผนการเรียนยังไงที่นี่อายุจึงบอกรุนโมว่าเขามีแผนการจะเรียนให้จบก่อนหนึ่งปีรุนโมจึงบอกอายุธว่าเขาเป็นเด็กเรียนดีเขาเชื่อว่าอายุจะต้องทำได้แน่ๆหลังจากนั้นพ่อก็ได้ตัดมาที่วีนักเรียนเพย์บอยประจำห้องสโลแกนประจำตัวของเขาก็คือเรียนไม่ยุ่งมุ่งแต่ yes เขาตั้งใจจะฟันสาวให้มากที่สุดก่อนที่จะจบการศึกษา หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ครอบครัวของแจ็คกี้ ครอบครัวของเขานั้นมีพี่น้องด้วยกันถึงเจ็ดคน ทั้งๆที่พ่อของเขาเป็นที่นับหน้าถือตาในความเคร่งศาสนา แต่ทว่ากลับมีเบื้องหลังที่หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ แม่ของแจ็คกี้นั้นรู้สึกเอือมระอาที่พ่ออยากจะมีอะไรด้วย เธอรู้สึกเจ็บและเหนื่อยที่จะต้องตั้งท้องอีกรอบ ห้าเดือนก่อนเกิดเหตุ บาเธอร์ได้พาตัวพวกนักเรียนชายมาเข้าค่ายนอกสถานที่ วิทยากรได้เอาภาพของพระเยซูที่ถูกทรมานโดยชายหกคน ออกมาให้นักเรียนถกเถียงกันว่าคิดยังไงกับภาพนี้ โดยที่ใจความสำคัญของมันก็คือการเอาชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธ กลางดึกคืนนั้นพวกรุ่นพี่ได้ลากตัวดาวิเนียนออกมา แล้วลงมือเฆี่ยนตีเขาแบบเดียวกับพระเยซู พวกรุ่นพี่ได้บอกดาวิเนียนว่านี่คือโทษทัณฑ์ของการขี้ฟ้อง พวกเพื่อนๆจึงได้เอาแต่มองดาวิเนียนที่ถูกเฆี่ยนตี แต่ก็ไม่มีใครกล้ายื่นมือเข้าไปช่วย มีเพียงแจ็คกี้คนเดียวที่รู้สึกทนไม่ได้ เขาจึงได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือดาวิเนียน แต่ทว่าดาวิเนียนกลับยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจที่เขาถูกทรมาน ภาพได้ตัดมาที่สองสาวเพื่อนซี้ที่กำลังโบกรถคนแถวนั้นเพื่อเดินทางกลับบ้าน เนื่องจากเธอมาถึงที่หมายช้าจนพลัดตกขบวนรถไฟ วีจึงได้ตัดสินใจจอดรถให้ความช่วยเหลือพวกเธอขึ้นมา สองสาวได้แนะนำตัวเองกับวีว่า เธอชื่อว่านาเตล่าอีกคนก็ชื่อนาเดีย วีจึงแกล้งบอกชื่อปลอมกับเธอว่าเขาชื่อกาโล หลังจากนั้นวีก็ไปส่งพวกเธอจนถึงที่หมาย และกลับไปเม้ามอยกับเพื่อนๆในงานปาร์ตี้ว่าเขาได้สาวมาแล้วสองคน ต่อมาไม่นานรุนโมได้รับการ์ดเชิญ ให้ไปร่วมงานปาร์ตี้ของรุ่นพี่ที่มีชื่อว่าเก้าอี้ปีศาจ ซึ่งมันคือวิธีการสนองตัณหาของพวกรุ่นพี่ โดยการเชิญผู้หญิงคนหนึ่งมาร่วมงาน ก่อนที่ทุกคนจะพากันรุมโซ้ยเธออย่างเมามัน ถึงแม้ว่ารุนโมนั้นจะไม่อยากไป แต่ถ้าหากเขาปฏิเสธงานนี้เขาจะกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมทันที หลังจากนั้นปิ๊กเด็กเอาแต่ใจก็ได้เรียกตัวรุนโมให้มาช่วยติวข้อสอบให้กับเขา ปิ๊กนั้นคุยโมโอ้อวดว่าบ้านของเขาร่ำรวยมาก และมีแม่เป็นถึงอดีตดาราชื่อดัง ไม่ว่าเขาต้องการอะไรแม่ของเขาจะจัดหาให้ทุกอย่าง สามเดือนก่อนเกิดเหตุ ลุนโมได้เดินทางมาติวหนังสือที่บ้านของอายุธ โดยมีเรด้าพี่สาวของอายุธอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ทำให้รุนโมรู้สึกคลับคล้ายคลับคาว่าเรด้านั้น คือหญิงสาวที่มาร่วมงานเก้าอี้ปีศาจเมื่อตอนนั้น หลังจากนั้นแม่ของปิ๊กก็เดินทางมาส่งลูกชายที่งานปาร์ตี้ของแจ็คกี้ ทำให้เธอได้มีโอกาสพบกับวีหนุ่มน้อยที่เธอเคยเล่นจ้ำจี้ด้วย แม่ของปิ๊กไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าวีนั้นจะเป็นเพื่อนลูกชาย จึงทำให้ทั้งคู่ถึงกับวางตัวไม่ถูกเลยทีเดียว หลังจากนั้นงานปาร์ตี้ก็ดำเนินต่อไปด้วยความสนุกสนาน วีได้ทำการหมายตาผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ภายในงาน ซึ่งเธอก็คือบีพี่สาวของแจ็คกี้ ทั้งสองคนได้แอบมาหาที่ลับตาและจูบกันอย่างดูดดื่ม ก่อนที่วีนั้นจะจู่โจมอย่างรวดเร็วจนทำให้บีไม่พอใจ บีบอกกับวีว่ามันเร็วเกินไป แต่ทว่าวีก็ไม่สนใจเธอแล้วเดินหนีไป ทางด้านของซานวาตอเร่เขาก็ได้โบกมือทักทายซาร่าหญิงสาวที่เขาแอบชอบ แต่ทว่าเธอกลับเลือกที่จะเมินใส่เขาและมองไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา แองเจโลที่เห็นแบบนั้นจึงได้ลากตัวน้องชายเข้าไปทักทายซาร่า เขาถามกับซาร่าว่าเธอเห็นไหมว่าน้องชายของเขาทัก เขาขู่ซาร่าว่าทำไมถึงไม่รีบทักตอบอีก ทำให้ซาร่านั้นหวาดกลัวและวิ่งหนีไป ส่วนรุ่นโมกอายุก็ออกมาขี่รถเล่น เขาได้มองเห็นบาร์เทอร์ที่ทำผิดกฎ โดยการเข้าไปขอซื้อบริการจากช่อการิ สองเดือนก่อนเกิดเหตุ ในคลาสเรียนวิชาเรียงความ อาจารย์ได้ตำหนิเรียงความของอายุว่ามันว่างเปล่า มันไม่น่าติดตามและไม่น่าหลงใหลเลยแม้แต่นิดเขาจึงได้เกรด ซี ส่วนเบนันซ่านั้นเขาเขียนเรียงความยกย่องฮิตเลอร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่อาจารย์ทำใจยอมรับไม่ได้ เขาจึงได้ด่ากราดใส่เบนันซ่า แล้วขยำเรียงความปาใส่หน้าเขา ส่วนทางด้านของดาวิเนียนั้นเขาไม่ได้สนใจอาจารย์เลยแม้แต่น้อย เพราะมัวแต่คึงไข่ของซันวาโตเร่ ซันวาโตเร่ที่ไม่ชอบจึงได้ปัดมือของเขาออกไป หลังจากที่เลิกเรียนแล้วบีพยายามจะเข้าไปหาวีอีกครั้ง แต่วีดันควงคู่กับสาวสวยคนใหม่อีกคนแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์ออกไปด้วยกัน ภาพที่ตัดมาที่อายุที่กำลังช็อก เมื่อเขาได้เห็นว่าพ่อกำลังยืนจูบกับนักเรียนชายเพื่อนของเขา ก่อนที่นักเรียนคนนั้นจะได้วิ่งหนีออกไปจากบ้าน ซึ่งแม่เองก็น่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แก่ใจ แต่ก็ต้องทนเก็บความลับนี้เอาไว้โดยที่ไม่กล้าบอกใคร เจ็ดสิบ ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ ทางด้านของวี แองเจโล และกาวีโด ได้ทำการนัดสองสาวที่เคยติดรถเขามากินอาหารที่บ้าน แต่ทว่าวันนี้นาเดียติดธุระมาไม่ได้ นาเตล่าจะได้พาเพื่อนของเธอที่มีชื่อว่าโรซ่ามาแทน หลังจากนั้นแองเจโลจึงได้ชักชวนพวกเธอไปดูหนังด้วยกัน ซึ่งสองสาวก็ตอบตกลงที่จะไปดูหนังกับพวกเขาในวันจันทร์ ภาพได้ตัดมาที่บ้านของอายุธ พ่อของเขาได้ลงประกาศในหนังสือพิมพ์ว่าตัวเองเป็นเกย์ เขาบอกกับครอบครัวว่าเขาทนอยู่แบบนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นพ่อก็เก็บข้าวของออกจากบ้านไป ทำให้แม่ของอายุธนั้นเครียดมากเพราะแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหว และพลอยทำให้อายุต้องกลายเป็นคนเก็บกดโดยที่ไม่รู้ตัว ทางด้านของบีก็พยายามตามตื้อวีไม่เลิก จนกระทั่งวียอมจัดให้เธอสมใจอยาก ฟากครอบครัวของแจ็คกี้ก็ต้องได้พบข่าวร้าย เมื่อจีอาร์น้องคนสุดท้องเผลอกินเบอร์รี่พิษเข้าไป เธอช็อกน้ำลายฟูมปากโดยที่พ่อและแม่ช่วยอะไรเธอไม่ได้ แต่ทว่าแจ็คกี้นั้นก็ฝ่าฟันเรื่องเลวร้าย จนสามารถจบการศึกษาได้ก่อนใครเพื่อน หลังจากนั้นแจ็คกี้ก็ได้เข้าทำงานเป็นจิตแพทย์ เขาได้ลงความเห็นเกี่ยวกับเบนันซ่าว่าเป็นพวกชอบใช้ความรุนแรง และมีแนวโน้มที่เป็นอาชญากรได้ในอนาคต ส่วนเพื่อนอีกคนอย่างดาวีเนียนเขาก็บอกว่า ดาวีเนียนนั้นเป็นพวกมาโซคิสที่ชื่นชอบความรุนแรง ยิ่งใครมากระทำรุนแรงกับเขาเขายิ่งชอบ ทางด้านของซันวาตอเร่เขาก็ได้พบความลับของพี่ชาย แองเจโลได้แอบตัดภาพหญิงสาวที่เขาหลงไหล แล้วนำภาพพวกนั้นมาประกอบกันเป็นสาวในฝันของเขา ทางด้านของรุนโมเขาก็ได้เดินทางมาแสดงความยินดีกับอายุธ หลังจากที่อายุธนั้นเรียนจบได้ก่อนใครเพื่อน ซึ่งเลด้าก็ได้บอกกับรุนโมว่า ตอนนี้อายุธไม่อยู่ให้เขาไปนอนรอก่อน ก่อนที่เลด้าจะตามเข้ามาแล้วตั้งใจจะมีอะไรด้วย แต่ทว่ารุนโมนั้นก็ตั้งสติได้ทันก่อนที่ทุกอย่างจะเลยเถิด มีอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เพื่อนๆกำลังแจกบัตรเชิญงานปาร์ตี้ อยู่ๆเลด้าก็ถูกผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาตบหน้า เนื่องจากเธอไปเปิดเผยความลับสัมพันธ์สวาทของพวกเขา รุนโมที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้ามาดูอาการของเธอ ก่อนที่เลด้าจะไล่ตะเพิดเขาให้ไปไกลๆ ภาพได้ตัดมาที่ปิ๊กที่กลับบ้านแล้วเห็นแม่ ที่กำลังเซิงอยู่กับวีอย่างเร่าร้อน เขาทำใจยอมรับกับภาพที่เห็นไม่ได้จนต้องหนีออกมาขับรถเล่น และแวะรับลุนโมกับแฟนสาวของเขาอย่างนิก้าไปด้วย ทางด้านของแองเจโลนั้นเขาก็ได้พาตัวสองสาว อย่างนาเตล่ากับโรซ่ามาที่บ้านพักตากอากาศของวีแทนที่จะเป็นโรงหนัง ทันทีที่ทั้งคู่ได้เห็นบ้านของวีทุกคนก็ต้องตกตะลึงในความรวยของเขา หลังจากที่นั่งเล่นกันอยู่สักพักแล้วจนถึงเวลากลับบ้าน สองสาวก็ได้บอกให้แองเจโลขับรถไปส่งพวกเธอ แต่ทว่ากาวีโดนั้นก็เอาปืนมาจ่อพวกเธอเอาไว้ สองสาวได้ร้องไห้และบอกแองเจโลว่าปล่อยตัวพวกเธอไปซะ แองเจโลกลับยิ้มกริ่มใส่เธอราวกับว่าพวกเขาวางแผนเอาไว้แล้ว กาวีโดได้บอกให้แองเจโลเฝ้าสองสาวเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะต้องเดินทางไปกินข้าวกับพ่อและแม่เพื่อไม่ให้พวกเขาสงสัย ภาพได้ตัดมาที่ซันวาตอเร่ที่มาดักรอซาร่าหญิงสาวที่ทำให้เขาขายหน้าเมื่อครั้งที่แล้ว ทันทีที่ซาร่าได้เห็นหน้าเขาเธอก็ตกใจด้วยความหวาดกลัว ซันวาตอเร่จะได้บอกเธอว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาทำอะไรเธอ เขาแค่มาขอโทษแทนพี่ชายที่ทำเรื่องเลวร้ายเมื่อวันนั้น หลังจากที่ปิ๊กขับรถเล่นเรียบร้อยแล้วเขาก็แวะกลับบ้าน เขาได้เห็นแม่มานั่งรอลูกชายเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปิ๊กจึงได้ยิ้มให้แม่ตามปกติก่อนที่จะเดินจากไป ทางด้านของกาวีโดนั้นเขาก็ได้โทรไปบอกแม่ของแองเจโลว่าแองเจโลนั้นจะค้างอยู่ที่บ้านของเขาสักคืน เพราะพรุ่งนี้พวกเขามีแผนที่จะไปเดินตลาดด้วยกัน ที่บนโต๊ะอาหารพ่อและแม่ของกาวีโดเอาแต่คุยเรื่องธุรกิจ โดยที่ไม่สนใจใยดีความรู้สึกของลูกชายว่าอึดอัดมากขนาดไหน หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่แองเจโลที่ได้ลากตัวโรซ่าออกไปแล้วลงมือย่ำยีเธอ หลังจากนั้นมันก็ปล่อยโรซ่ากลับมาด้วยสภาพที่เปลือยเปล่า ก่อนที่มันจะขู่ให้นาเตลล่าแก้ผ้าออกและทำให้มันขึ้นสวรรค์อีกรอบ ไม่นานหลังจากนั้นกาวีโดก็ตามมาร่วมวงด้วย พวกมันทั้งคู่ได้รุมสองสาวจนกระทั่งถึงตอนเช้า จนกระทั่งแองเจโลกับกาวีโดได้ตามตัวชาวเข้ามา ชาวนั้นอดอยากปากแห้งเพราะเพิ่งจะออกมาจากคุกได้ไม่นาน มันได้ลากตัวโรซ่าขึ้นไปแล้วย่ำยีเธอซ้ำ ซึ่งในตอนนี้สภาพร่างกายของเธอนั้นบอบช้ำมากๆ ส่วนนาเตลล่าก็ถูกอัดยาจนแทบประคองสติตัวเองไม่อยู่ พวกมันได้ผลัดเปลี่ยนกันวนเวียนรุมพวกเธอด้วยความหนำใจ จนกระทั่งข้ามมาถึงอีกวัน นาเตลล่าได้สติกลับคืนมาในตอนที่ไม่มีใครอยู่ เธอจึงได้ตัดสินใจโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากตำรวจทันที ก่อนที่พวกมันจะตามมาเจอตัวเธอเข้า และลุมซัดใบหน้าของนาเตลล่าจนเละ หลังจากนั้นก็หิ้วร่างของพวกเธอไปใส่ท้ายรถ และตั้งใจจะเอาไปกำจัดทิ้งในที่ที่ไม่มีใครเห็น เมื่อถึงตอนเย็นกาวีโดต้องเดินทางกลับบ้านไปกินข้าวกับครอบครัว เขาจำเป็นต้องทำแบบนี้ประจำเพื่อไม่ให้ใครสงสัย ทางด้านของแองเจโลที่เบื่อๆกว่าเพื่อนจะกลับมา เขาจึงได้ตัดสินใจออกไปเดินเล่น ทันทีที่นาเตล่ารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เธอจึงได้พยายามปลุกโรซ่าหาทางหนีไปด้วยกัน ก่อนที่นาเตล่าจะพบว่าโรซ่าเพื่อนของเธอได้ขาดใจตายไปแล้ว นาเตล่าที่ถูกขังอยู่ท้ายรถจึงได้พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ ในเวลาต่อมาพวกตำรวจได้บุกมาที่บ้านของกาวีโด พวกเขาได้ถามกับราพ่อของกาวีโดว่ารถเฟียตคันสีขาวเป็นของคุณใช่หรือเปล่า และคุณใช้มันร่วมกับใครไหม ลาฟจึงได้บอกตำรวจไปว่าใช่ นั่นเป็นรถที่เขาซื้อให้ลูกชาย ตำรวจจึงได้บอกราฟว่างั้นขอพบตัวกาวีโดหน่อย ลาฟจึงได้พยายามบ่ายเบี่ยงกับตำรวจว่าลูกชายเขาหลับแล้ว แต่ทันทีที่ตำรวจบุกไปค้นห้องของกาวีโด พวกเขาก็ต้องตกใจว่ากาวีโดได้หายตัวไปแล้ว ทางด้านของแองเจโลที่กลับมาจากเดินเล่น และได้มองเห็นพวกตำรวจที่กำลังมุงอยู่ที่รถของมัน แองเจโลจะได้แกล้งตีเนียนแล้วเดินหนีไป แต่ทว่าด้วยท่าทางที่มีพิรุธจึงทำให้แองเจโลไม่พ้นสายตาของตำรวจ ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะถูกจับกุมตัวได้ในเวลาต่อมา เหตุการณ์ฆาตกรรมและย่ำยีหนึ่งศพในครั้งนี้ ได้กลายเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญคนไปทั่วทั้งเมือง มีผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นทั้งหมด สาม คน และพวกเขาถูกตัดสินโทษให้จำคุกตลอดชีวิต สิบเก้า ปีต่อมาชาได้ถูกปล่อยตัวเป็นคนแรก เขาได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่โมร็อกโกและถูกฆ่าตายที่นั่น สามสิบ ปีต่อมาในปี สองพันห้า แองเจโลได้รับการปล่อยตัวเนื่องจากประพฤติตัวดี และหลังจากนั้นอีก สี่ ปีกาวิโดก็ได้รับการปล่อยตัวตามมา ปัจจุบันทั้งสองคนยังคงมีชีวิตอยู่ และเสพสมกับสมบัติที่ครอบครัวของเขาสร้างเอาไว้ ส่วนนาเตลล่านั้นได้เสียชีวิตไปในปี สองพันห้า ซึ่งเธอเพิ่งจะอายุได้แค่ สี่สิบเจ็ด ปี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่คือเรื่องจริง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังดราม่าระทึกขวัญที่บอกได้คำเดียวเลยครับว่าโคตรดิ่ง ดูแล้วจิตตกมาก ตัวหนังในช่วงท้ายมีความรุนแรงสูงมากและไม่เหมาะกับทุกคน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจได้เป็นอย่างดี หากจะมองภายนอกของตัวละครแต่ละตัว ต้องเรียกได้ว่าเขาเกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแบบสุดๆ เพียบพร้อมไปทั้งหน้าตาและเงินทอง ถ้าเกิดพวกเขาหมายตาหญิงสาวคนไหนก็เรียกได้ว่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เปรียบเสมือนคนสมัยนี้ที่ตัดสินความดีความชั่วด้วยหน้าตา ถ้าหน้าตาดีหน่อยก็ถือว่าทำผิดไม่ร้ายแรงอะไร ยังพอให้อภัยกันได้แล้วไปเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าหากว่าคนร้ายหน้าเหียกแล้วล่ะก็ มีหวังถูกสาปส่งไม่ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียว ซึ่งค่านิยมแบบนี้ไม่ได้เพิ่งจะเป็น หากแต่ว่าพวกเราเป็นกันมานานมากแล้วและควรจะเปลี่ยนได้แล้ว ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ว่าต่อให้คนเหล่านั้นหน้าตาดีแค่ไหนร่ำรวยแค่ไหน มันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเป็นคนดีกันทุกคน ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Catholic School ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี